นี่ครับเดี๋ยวมาดูดินสอกดของ quantum กันนะครับวันนี้ วันนี้ก็จะเป็น quantum อะตอมนะครับ คิว เอ็ม สองสามศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็น drawing pencil นะฮะ เป็น mechanical pencil นะฮะตัวนี้ ซึ่งตัวด้ามอันนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับ อันนี้ก็เป็นสีดำ สีเป็นดำด้านนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนิดนึง ตัวนี้จะเป็นไส้ ศูนย์จุดห้า นะครับก็ใช้กับไส้ ศูนย์จุดห้า ทั่วไปได้หมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดำด้าน ก็เป็นทรงคลาสสิกนะฮะ ตรงที่จับอันนี้ก็จะเป็น เนี่ยจะมีรอยนะฮะ เพื่อกันลื่นนะครับจะเป็นมีรอยอยู่ นะครับทำให้จับกระชับมือ นะ ด้ามนี้ก็จะเป็นทรงเหลี่ยม นะครับ ก็จะมีคลิปไว้ ใส่กระเป๋าเสื้อไว้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเหมือนดินสอกด ทั่วไปนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ จะดูคงทนแข็งแรงนะฮะ เพราะว่าตัวด้ามก็จะเป็นโลหะ นะครับ เดี๋ยวแม่เหล็กมาดูดดูนะฮะเป็นโลหะแต่ไม่ได้เป็นเหล็กนะฮะจะเป็นโลหะผสม นะครับ เป็นเหล็กก็ตรง ที่หนีบอันนี้จะเป็นเป็นเหล็กนะครับ ตัวอื่นก็จะเป็นโลหะผสม นะ เดี๋ยวมาแกะดูรายละเอียดข้างในกันนิดนึงนะฮะ ก็จะมีปลอกดินสออะไรพวกนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ อาจจะขันมาดูนะครับ ตัวนี้ออกง่ายเลยแค่ขันหัวออกมานี่ก็ มันก็จะหลุดออกมาหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่แค่ปลอกแค่นั้นไม่มีอะไรแล้ว ตัวนี้ก็ถอดออกได้หมด ก็มีไส้อยู่ ให้มาสองไส้นะครับตัวนี้ โอเค ตัว แกนด้านในนี้ตรงหัวมันจะเป็นทองเหลืองนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นคงทนแข็งแรงเลยนะครับจะเป็นทองเหลือง สังเกตได้เพราะว่าแม่เหล็กมันจะไม่ดูด นะฮะ เป็นทองเหลืองแข็งแรงตัวนี้แข็งแรงมาก นะฮะ ดูจากก้านจากสปริงที่ใช้นี้ อย่างดีเลยนะครับตัวรุ่นนี้ ก็ใช้ได้ยาวนะครับตัวนี้ หัวตรงหัวมันก็ ตัวนี้ มันจะเก็บได้นะฮะเมื่อกี้ตอน เวลากดไส้ออกมาฮะ เหล็กมันจะเก็บได้ ปลอกหัวก็จะเป็นพลาสติกนะฮะ เวลาหล่น ถ้าไม่รุนแรงมากอ่ะมันก็จะหลุบ หัวมันก็จะหลุบอยู่ข้างใน ทำให้ ลดการเสียหายลงได้ตัวนี้ นะครับ เอาละ ตัวนี้ถือว่าคงทนแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวประกอบ เข้าดูเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตัวนี้อ่าเดี๋ยวลืมใส่อันนี้ อ่าไหนละ นี่ มันจะทำให้ใส่ไส้ง่ายขึ้น นะฮะ นี่ก็มีตัวลิ้น ยางลบใช้ว่าสำหรับปิดการไส้แค่นั้นนะฮะ ฝาครอบปิด โอเค นะครับ ก็จับถนัดลื่นนะครับ เขียนนี่การเขียนก็ขึ้นอยู่กับไส้ของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะฮะ อาจจะได้ความรู้สึกไม่เหมือนกันใครชอบ ไส้ยี่ห้อไหนก็ เลือกซื้อเลือกใส่กันได้นะฮะเปลี่ยนได้เพราะบางคนจะชอบไส้ของแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ อ่าละ ซึ่งตัวนี้ก็ เป็นทรงคลาสสิกนะครับน่าใช้เลยสีดำ นะครับเป็นดำด้านนะฮะ ของตัว quantum ตัวนี้ คิว เอ็ม สองสามศูนย์ นะฮะ Mechanical Drawing อ่า Mechanical Pencil นะฮะตัวนี้ โอเคเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็เอามาแนะนำให้ดูรายละเอียดเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ